วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ GWM Experience Center ครับ ก่อนจะมาถึงวันนี้เราพาไปดูเรื่องของตัวที่เป็น Direct Store นะครับ ซึ่งคราวนั้นเราพาไปที่ Future Park รังสิต ถัดมาบอมก็พาคุณผู้ชมไปที่ GWM Partner Store ครับ แถวจรัญสนิทวงศ์ วันนี้มาที่ icon siam ครับ ที่แปลกใจแล้วต้องมาเพราะเขาบอกว่าทั้งชั้น สาม และชั้น สี่ นั่นหมายความว่าที่ GWM Experience Center แห่งนี้บอกว่าพื้นที่เยอะมากนะครับ เขาบอกว่ามากกว่าพันตารางเมตรด้วยซ้ำไป เดี๋ยวต้องเข้าไปดูเพราะเขาบอกว่าหลักๆเนี่ยเขาแบ่งโซนออกเป็นทั้งหมด เจ็ด โซนด้วยกัน แล้วก็ไฮไลท์สำคัญเลยคือที่นี่นะครับไม่ต้องพกเงินมา ผมบอกก่อนว่าไม่ต้องพกเงินมา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากคุณก้าวข้ามผ่านเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของประสบการณ์กับการทำความรู้จัก GWM Experience Center ผ่านการเดินทางที่ผมจะพาคุณไปครับ ผมเริ่มจากพื้นที่แรกก่อนนะครับที่อยากพาคุณผู้ชมมาดูก็คือว่าในพื้นที่เนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือว่ามันเป็นโซนเกี่ยวกับเรื่องของตัวรถเรื่องของ Product นะครับแต่ว่าการจะเอารถซึ่งเป็นสินค้าของทาง Great Wall Motor ที่เรารู้จักกันอย่างตัว Haval เอช ซิก มาจอดเนี่ยมันก็ดูจะต้องบอกว่าเหมือนกับทั่วๆไป แต่ที่นี่ผมบอกก่อนว่าคุณจะเห็นในหลากหลายสีหลากหลายออปชันในโซนแรกเนี่ยมันก็ยังมีรายละเอียดอีกหลายๆอย่างนะครับซึ่งจะพาคุณผู้ชมเดินไป ผมต้องปูดพาเข้ามาดูก่อน แล้วก็มีไฮไลท์ซ่อนอยู่ พื้นที่ตรงนี้เห็นกว้างๆแบบนี้นะครับเขาบอกว่ารองรับคนได้ถึงประมาณร้อยคนด้วยซ้ำไป ถามว่าทำไมนะครับ จะเห็นว่าลักษณะจัดที่นั่งเหมือนเป็น theater อยากพักอยากนั่งทำงาน คุณก็มานั่งพักนั่งทำงานอยู่ที่นี่ เรียกว่าใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ถัดมาผมอยากพามาดูทางฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ผมต้องพลิกกลับเข้าไปดู เห็นจอแบบจอใหญ่ๆ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ พื้นที่ที่เห็นเป็นจอสุดลูกหูลูกตาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจอที่ active นะครับ สามารถที่จะแตะสัมผัสนะครับอ่าแล้วก็เป็นจอ interactive อยากจะดูอะไร อยากจะเห็นฟังก์ชันอะไรนะครับ เลือกแตะเลือกสัมผัสได้นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับฟังก์ชันของรถต่างๆ บอกเอาไว้ ผมบอกก่อนว่าคนที่มาแล้วบอกว่า เอ๊ะ เดินอยู่ในห้างสรรพสินค้า หลายคนอาจจะเกิดปัญหาแบบผม พาภรรยา พาคนที่บ้านมาช้อปปิ้ง ถึงเวลาปรากฏว่าต้องมีเรื่องของการประชุม เรื่องของงานนะครับ ห้องนี้เลย คือเขาเขาคิดเผื่อไว้แล้วนะครับ เข้ามาในห้องนี้สิ่งที่คุณจะเจอก็คือ พื้นที่เหมือนห้องทำงานแบบนี้ครับ พื้นที่เปิดโล่งมาก อุปกรณ์ครบ เหมือนออฟฟิศเลย นะครับ เรียกว่า Accident ฉุกเฉิน คุณสามารถเข้ามาใช้งานได้เลย มี Facility รองรับด้วย ไม่ได้เตรียมไว้แต่โต๊ะเก้าอี้เท่านั้น จออุปกรณ์สื่อสารอะไรต่างๆนะครับ ถ้าคุณ book นะครับ หรือติดต่อผ่านแอปพลิเคชันเข้ามาก่อน คุณจะมาจัด meeting คุยงานที่นี่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทุกพื้นที่ทุกโซน ที่อยู่ใน GWM Experience Center แห่งนี้ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ในนั้นในแอปพลิเคชันเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันมาเขาจะมีระบุบอกเอาไว้เลยว่าเออขั้นตอนต่างๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยที่ผมถามจากเจ้าหน้าที่ก็คือจะเป็นเรื่องของการ ใช้ point นะครับ ส่วนการจะได้ point ไม่ใช่ว่าคุณซื้อของซื้อรถนะครับ ก็จะมีกิจกรรมอื่นๆด้วยนะที่จะรองรับกันต่อไป เดี๋ยวผมพาไปดูโซนอีกฝั่งหนึ่งซึ่งถือว่าคนที่ชอบถ่ายรูปพลาดไม่ได้ครับ เป็นไงครับ สุดยอดวิวของผมวันนี้นะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นโซนที่ สี่ ซึ่งอยู่ในชั้นที่ สาม ของ GWM Experience Center อยู่ด้านนอกครับ เขาเรียกโซนตรงนี้ว่าเป็น Sky Garden มีพื้นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ แล้วผมบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูป เก็บบรรยากาศมาก มองออกไปสวยงาม ลองนึกภาพบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ แดดร่มลมตกอากาศกำลังดี คุณมานั่งพักผ่อนผ่อนคลายอยู่ที่นี่ นี่เป็นประสบการณ์ดีๆ ที่ทาง Great Wall Motor เนี่ยเขาบอกว่าต้องใส่เข้าไว้ใน GWM Experience Center แห่งนี้นะครับ เดินเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะมีพื้นที่เหมือนกับเป็น living room อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีส่วนที่จอดรถ display เอาไว้ ซึ่งในนี้เขาถูกจำกัดเอาไว้ว่ารถ display ทั้งหมดจะมี ห้า คันด้วยกันนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดนะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะนึกถึงก็คือเจ้าสไลเดอร์ตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบน ไปดูซิว่าเจ้าสไลเดอร์ตัวนี้ มันสามารถที่จะให้ความสนุกอะไรกับเราได้บ้างครับ ขึ้นมาที่ชั้นสี่เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าก็มีอีก สาม โซนด้วยกันนะครับ โซนแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าอันนี้ถ้าใครที่มีเด็กๆมาด้วยนะ ผมแนะนำนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นโซนของการปลดปล่อยจินตนาการ เป็นสิ่งที่เขารวมเอาเรื่องของเทคโนโลยีกับเรื่องของจินตนาการเข้ามารวมเอาไว้ด้วยกันนะครับ นี่คือสิ่งที่ ผมว่าเป็นหัวใจสำคัญของการมาที่ GWM Experience Center แห่งนี้นะครับ ถัดมาอีกโซนหนึ่งที่อยากพามาดูนะครับ เป็นเรื่องราวเรื่องราวทั้งหมด ของ Great Wall Motor เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มาจนถึงปัจจุบัน คือเป็นช่วงสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นกับ Great Wall Motor หรืออยากจะรู้ย้อนไปว่าจริงๆแล้ว Great Wall Motor เนี่ยเริ่มมาจากไง คุณก็เริ่มมาดูไปเลยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ไปจนถึงปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ผมบอกแล้วว่าที่ GWM Experience Center แห่งนี้เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เรื่องของเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของกราฟิก interactive ต่างๆนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่เป็น Free Space แต่ว่าความน่าสนใจตรงนี้คือให้ดูว่าพอเขาวางเครื่องดื่มลงไปปุ๊บนะครับ เนี่ย ก็จะมี ให้กดเลือกผมเลือกสมมติผมกดอันนี้ เห็นไหมฮะจะมีปลาว่ายออกมาจากแก้วอ่าผมกดอันนี้ มีเต่าเต่ามานี่ เต่าว่ายมาจากแก้วนะครับ หรือ ผมกดอันนี้ นะครับ แท็บทางนี้ก็ได้ ก็เป็นการแชร์ข้อความ เกี่ยวกับว่าเรื่องของข้อความรักโลกนะครับเรื่องกิจกรรมการดูแลคุณจะวาดรูปนะครับ หรือว่า เขียนอะไรก็แล้วแต่ นะครับเดี๋ยวมันจะไปปรากฏอยู่บนจอ อ่าลองดูที่จอนู้นนะครับ ปึ้ม เห็นไหมคือผมว่าเป็นเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาให้เราได้สัมผัสแล้วก็สื่อสารกันนะครับในส่วนของเครื่องดื่มอย่างที่บอกไปก็สามารถที่จะ ใช้บริการของเขาได้นะครับก็สามารถที่จะเดินมาบอกกับเจ้าหน้าที่เพื่อขอรับเครื่องดื่มได้เลย เป็นไงครับวันนี้พามาที่ จี ดับเบิลยู เอ็ม Experience Center แห่งนี้ต้องบอกว่าได้หลากหลายอารมณ์นะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมบอกได้คือได้ความสบายใจนะครับได้พื้นที่ในการมาสัมผัสเทคโนโลยีมาเรียนรู้มารู้จักกับ Great Wall Motor นะครับมารู้จักกับ Product แล้วก็มีประสบการณ์ดีๆกับเทคโนโลยีกับพื้นที่ที่เขาเตรียมเอาไว้ให้นะครับท้ายที่สุดนะครับใครที่อยากจะมาที่ จี ดับเบิลยู เอ็ม Experience Center แห่งนี้ผมแนะนำว่าเช็คเวลาเพราะว่าเขาเปิดปิดตามเวลาของห้างสรรพสินค้า icon_siam แห่งนี้ครับนี่เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะครับแล้วไว้เรากลับมาพบกันได้ใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ